สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา Goat and Bunny วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Daddy's Home 2 สงครามป่วนตัวพ่อสุดแสบคูณ 2 ภาคต่อของศึกพ่อเลี้ยงปะทะพ่อแท้ๆ เรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยมาฟังกันค่ะ ก่อนฟังอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ 2 ปีต่อมาหลังจากที่พี่แบรดพี่ดัตตี้ปรองดองกันพวกพี่แกก็ทำหน้าที่พ่อเป็นอย่างดีช่วยกันเลี้ยงลูกๆ ดีแลนเหล็กจัดฟันไปไหนเนี่ย อยู่บ้านป้าฮะเมแกนแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ล่ะ อยู่บ้านแม่ค่ะ กางเกงในหายไปไหนหมด ผมไม่รู้อ่ะทำไมเกงในเราเยอะจัง เด็กๆไปไปมามาทั้งสองบ้าน วันเกิดก็ได้ของขวัญจากสองพ่อถึงบางอย่างจะซ้ำกัน ปีนี้พี่แบรดชิงซื้อไอโฟนตัดหน้าให้ลูกชายก่อน พี่ดัสตี้เป็นอาสาสมัครที่โรงเรียนของลูกเต็มตัว แต่ความหัวร้อนยังอยู่นะฮะ ผู้ปกครองคนไหนเรื่องเยอะเจอพี่ตี้ระวีนแตกหมด ส่วนพี่แบรดยังเบ้อบ้าเหมือนเดิม ล่าสุดแม่งถอยตูดไปชนรถชาวบ้าน คืนนี้สองครอบครัวต่างก็มาร่วมกิจกรรมวันคริสต์มาสที่โรงเรียนของลูกๆ แคเรนเมียพี่ตี้เนี่ยแหวกอกมาเลยฮะ เอเดนาลูกสาวก็ใส่เอวลอยตามอีแม่ เมแกนที่เห็นก็อยากจะโชว์บ้าง จึงแอบผูกเสื้อเล่นเอาอีแม่แทบช็อก สาวน้อยขึ้นมาเล่าความในใจในวันคริสต์มาส จริงๆ หนูไม่ชอบวันคริสต์มาส คริสต์มาสปีแรกมีพ่อฉลองอยู่ด้วย ช่วงหนึ่งก็ไม่มีพ่อฉลอง จนมามีแบรด แต่เขาพยายามทำมากเกินไปหน่อย แล้วพ่อก็กลับมา ตอนนี้เราต้องไปบ้านสองหลังเพื่อฉลองคริสต์มาส2ครั้ง หนูกับพี่ชายอยากเป็นเหมือนครอบครัวทั่วไป มีคริสต์มาสเหมือนกับคนอื่น แต่เรายังชอบของขวัญคริสต์มาสนะคะ ตายแล้วว่าคำพูดของลูกทำเอาอีพ่ออีแม่เป็นเครียดมานั่งปรึกษาหารือ ซึ่งก็ได้ข้อสรุปว่าจะจัดคริสต์มาสร่วมกันที่บ้านใครคนหนึ่ง พี่ดัสตี้รีบมาบอกข่าวดีเด็กๆตื่นเต้นกันใหญ่
กริ๊งกริ๊ง
แต่แล้วความหายนะก็มาเยือนเมื่อจู่ๆพ่อพี่ดัสตี้โทรมาให้ไปรับที่สนามบินพรุ่งนี้พี่ตี้ช็อกไปเลยฮะ แต่พี่แบรดดีใจเพราะพ่อพี่แกก็จะมาพรุ่งนี้เหมือนกัน เช้าวันรุ่งขึ้นพี่แบรดพี่ตี้ก็มารอรับพ่อๆที่สนามบิน เพื่อนฉันว่านายมองเรื่องนี้แง่ลบเกินไปหน่อย พ่อนายยังไม่ได้เจอดัสตี้คนใหม่เลย ทั้งเป็นผู้ใหญ่เป็นพ่อที่อ่อนโยนให้ความสำคัญกับลูก นั่นแหละที่เขาจะล้อเราแซวเราทุกอย่างที่เราทำเอานะฉันว่านายคิดมากไป ใครบ้างจะไม่ประทับใจในตัวนาย โอ้พระเจ้าช่วย นั่นพ่อนายเหรอ คนอะไรถอดแบบเทพเจ้ากรีกโบราณได้ขนาดนี้ พ่อพี่ดัสตี้เดินออร่ากระจายมาแต่ไกลแค่ส่งยิ้มขยิบตาสาวๆก็พร้อมละลาย แล้วพ่อก็เดินมาทักทายตบไหล่ลูกชาย หลังจากไม่ได้เจอกันมา 5 ปี ก่อนจะส่งกระเป๋าให้พี่แบรดถือ เอาไปเก็บที่รถได้เลยนะ คือผมไม่ใช่คนขับรถครับ ผมชื่อแบรดเป็นพ่อเลี้ยง คนนี้สามีซาร่า เอามันมาด้วยอะ
ว้าว
พ่อ นั่นพ่อผม พ่อมาแล้ว ขอใส่เสื้อหนาวสีแดงโดดเด่น มองปั๊บก็เห็นแล้ว พ่อพี่แบรดดูท่าทางใจดีเป็นสุภาพบุรุษ ซึ่งพอเห็นลูกชายอีพ่อก็วิ่งมาจูบทันที ไอ้เนี่ยละที่ดูลูกแก มันไม่ได้เจอพ่อมันมานานนี่นะ เราเจอกันวันขอบคุณพระเจ้าเท่ๆ แต่ทำไมมันเหมือนชาติที่แล้วฮะ <laughs> 4 อาทิตย์เองเนี่ยนะงั้นเราต้องถอดเกงกอดกันไหมไม่ได้เจอนานพ่อพี่ตีมีเนบส่วนพี่แบรดก็ถามหาแม่แต่พ่อบอกว่าญาติป่วยกระทันหันแม่จึงมาไม่ได้และพ่อพี่แบรดก็เดินเข้าไปกอดทักทายพี่ตีเขาชอบแสดงความรักและเป็นมิตรกับทุกคนอย่างตอนกลับมาถึงบ้านเนี่ยก็รีบวิ่งไปช่วยเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ยกของหวัดดีผมดอนวิเทเกอร์ไปรษณีย์สหรัฐอเมริกาเกษียณแล้วแต่ยังช่วยเพื่อนร่วมสายงานได้อยู่เรียกได้ว่าต่างจากพ่อพี่ดัสตี้สุดขั้วเขาเป็นนักบินอวกาศที่ดุดันแข็งแกร่งปู่เคิร์ตไม่ค่อยได้มาเยี่ยมหลานๆจึงไม่คุ้นเคยเท่าไหร่ส่วนปู่ดอนเนี่ยสียำปึกชอบเล่นมุกให้หลานๆขำจนหลานเรียกว่าปู่ปูพ่อพี่ตีก็ไม่ยอมฮะแม่งจะให้หลานเรียกว่าบาทหลวงใหญ่แต่นั่นมันมุกอีตัวนี่ให้ตายเถอะพี่ดัสตี้ปวดกระบาลกับพ่อระหว่างที่เด็กๆนั่งกินคุกกี้อยู่นั้นพ่อพี่ตี้ก็เมาพี่แบล็กแกปล่อยให้คนอย่างมันสอนลูกแกได้ไงไม่เป็นแมนอ้วนก็อ้วนเนี่ยนะเราจะมาเป็นต้นแบบให้ลูกแกแกไม่คิดอะไรเลยเหรออันที่จริงผมว่าพวกคุณน่าจะคุยกันเป็นการส่วนตัวมากกว่านะกูทนฟังมานานแล้ว ไม่ต้องไปไหนเลยแบลดเขาแค่จะแดกดันแต่เรื่องระหว่างผมกับแบลดไม่มีอะไรพวกเราซี้ปึกพอได้ยินว่าเป็นซี้กันพ่อพี่ตี้ก็เสนอให้ครอบครัวออกไปฉลองคริสต์มาสกันที่ตจว.พร้อมจองที่พักเสร็จสรรพเช้าวันออกเดินทางขณะที่จัดสัมภาระขึ้นรถพี่แบดก็บอกพี่ตีว่าถ้าสี่พ่อได้ใช้เวลาร่วมกันคงดีไม่แน่นะความสัมพันธ์ของพวกเราอาจจะดียิ่งขึ้นโถแบดดูไม่ออกเหรอพ่อฉันคิดว่าเราสองคนมีความรู้สึกไม่ดีต่อกันการได้ไปเที่ยวแบบเนี้ยจะทำให้สิ่งที่เก็บกดระเบิดออกมาแต่นายไม่ได้เก็บกดใช่ไหมไม่มีก็ดีฉันก็ไม่ได้เก็บกดอะไรนายเหมือนกันเราจะแสดงให้เขาเห็นว่าเราเป็นทีมพูดไม่ทันขาดคำอีพ่อก็เดินมาแซะเรื่องเก็บกระเป๋าใบใหญ่ขนาดนั้นยัดไม่เข้าหรอกเหรอแต่ผมกับแบล็ช่วยกันจัดการได้พี่ตีพยายามยัดกระเป๋าใบสุดท้ายใส่รถแต่ยัดเท่าไรก็ไม่ได้จังหวะที่ทุกคนขึ้นรถพี่ตีหัวร้อนเลยโยนทิ้งแม่มไม่โกงไม่เก็บมั่งเล่าสองครอบครัวออกเดินทางรถพี่แบดเนี่ยเจียวจ้าวสุดก็ไอพ่อลูกพากันแหกปากร้องเพลงเป็นการเดินทาง5 ชั่วโมงที่ทำพ่อพี่ตีหูแทบดับเพราะพี่ตีไม่ยอมให้พ่อนั่งรถพี่แกเมื่อมาถึงแก๊งผู้ใหญ่ก็ช่วยกันขนของลงจากรถส่วนเจ้าดีแลนกำลังแอบมองเด็กสาวหน้าตาน่ารักบ้านข้างๆแต่ยังไม่ทันจะทักทายเอเดนาลูกเลี้ยงพี่ตีก็ปาหิมะใส่ก่อนจะพูดจาล้อเลียนเมแกนน้องสาวก็เอาด้วยดีแลนโกรธจนวิ่งหนีเข้าบ้านพ่อพี่ดัสตี้จองบ้านหลังใหญ่สุดอลังการมันดูอบอุ่นและน่าอยู่มากๆแต่ถามหน่อยมีใครเห็นกระเป๋าฉันบ้างไหมเวนกระเป๋าที่พี่ตีโยนทิ้งคือของพี่แบลดพี่ก็เดินหาให้ควักจากนั้นก็เดินทั่วบ้านห้องน้ำนี่หรูจังแฮะหรูซะจนไม่มีก๊อกเลยนี่เฮ้ที่รักห้องน้ำนี่เปิดฝักบัวยังไงอะ
เปิดฝักบัว
โว้นั่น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 ปะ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 ปิดฝักบัว
ปิดฝักบัว
โอ้สั่งเปิดน้ำได้ด้วยเสียงเหรอเฉียบ
น้ำเย็นเฉียบ
เย็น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 ปิดฝักบัว กูบอกว่าเฉียบไม่ได้ให้มึงเปิดน้ำเย็นเฉียบ เข้าไปแป๊บเดียวพี่แบรดก็ตัวเปียกโซกแถมกระเป๋าก็หายแม่งเลยต้องยืมชุดคลุมเมียมาใส่แล้วดีแลนก็เปิดเพลงวันคริสต์มาสฟัง อาเดรียนาเนี่ยบอกว่าพ่อแท้ๆของเธอชอบเพลงนี้ พี่ดัสตี้เองก็เคยชอบเหมือนกัน จนกระทั่งวันงานโรงเรียนสมัยเด็ก ระหว่างที่พิตตี้กำลังจะร้องท่อนโปรด ก็มองไปเห็นพ่อนั่งจูจีกับแม่ของเพื่อนไม่สนใจลูกชาย พีตี้จึงเกลียดเพลงนี้ตั้งแต่วันนั้น เพราะมันทำให้นึกถึงเรื่องแย่ๆที่พ่อเคยทำ พี่แกเดินหลบไปหลังบ้าน พี่แบรดจึงรีบตามมา
เฮ้ยเพื่อนไม่เอาน่าใจเย็น
เขาจะทำคริสต์มาสพังแบรดนายก็เห็น
นี่ไม่อยากจะใช้ยาแรงกับนายหรอกนะ คนเดียวที่พังคริสต์มาสของนายได้กำลังจ้องมองนายมาจากกระจก
กูเห็นแต่หน้ามึง
เอ้าโทษทีนั้นทางนี้นี่
พี่แบรดสลับที่ยืนแต่ก็ยังเห็นหน้ามึงอยู่ดีอะ
โอเคช่างมันที่ฉันจะบอกก็คือ คนเดียวที่พังคริสต์มาสได้ก็คือนาย อย่าไปสนพ่อนาย เรามาให้ความสนใจที่เด็กๆทำให้พวกเขามีวัยเด็กที่ดีกว่านาย
ใช่เลย เราจะให้คริสต์มาสที่ดีกับเด็กๆ พอจัดคริสต์มาสได้เลิศมันก็เหมือนหักหน้าเขา พี่แบรดพี่ตี้ตั้งใจจะมอบคริสต์มาสที่วิเศษให้กับลูกๆ แต่แค่เช้าวันแรกพี่แบรดกูก็สร้างเรื่อง ตอนเล่นสไลเดอร์หิมะแม่งเผลอปล่อยให้ลูกสาวคนเล็กไหลลงไปคนเดียว โชคดีที่เจสซาร่าคว้าลูกไว้ทัน ส่วนพี่แบรดพุ่งชนกระจกไปแล้ว โอเคไหมครับ
โอเคไหม
เจ้าหน้าที่ช่วยกันหามพี่แบรดออกจากกองหิมะในสภาพกางเกงหลุดตูดโกนขำทั้งงานแล้วสองครอบครัวก็พาเด็กๆไปร่วมกิจกรรมวันคริสต์มาสอย่าง happy ตกดึกระหว่างที่หนุ่มๆกำลังช่วยกันตกแต่งบ้าน เจซาร่าก็เดินมาคุยกับพี่แบดเรื่องพ่อ เธอสงสัยว่าพ่อแม่พี่แบดมีปัญหากันเพราะพ่อดูแปลกไป คุณน่าจะลองไปคุยกับเขาหน่อยนะคะ
ไม่หรอกนะพ่อแม่ผมรักกันซะยิ่งกว่าเราอีกอะ
ว่าไงนะ คนอุตส่าห์เป็นห่วง เจราปี๊ดแตก พี่แบดจึงตามง้อโดยไม่ปิดเครื่องกวาดหิมะ รู้ตัวอีกทีเครื่องกระดูดไฟคริสต์มาสเข้าไปและแม่งดันเชื่อมกันทั้งบ้าน พี่แบดพยายามจับแต่ไม่อยู่ สุดท้ายก็พังเละคนเกือบขีดส่วนรถพี่ดัตตี้ยับเยิน ตกดึกแก๊งพ่อก็ตื่นมาด้วยความตกใจว่าทำไมบ้านร้อนเหมือนเตาอบ อุณหภูมิเกือบ 90 องศา พ่อพี่ตีจึงปรับให้เป็นปกติ แต่ไม่นานตัวการก็ออกมาปรับอุณหภูมิกลับไปเท่าเดิม เอเดียนาลูกเลี้ยงของพี่ตีนั่นเองฮะ เธอบอกว่าชอบนอนเปิดหน้าต่าง แต่อากาศข้างนอกหนาวจึงต้องปรับอุณหภูมิในบ้านให้ร้อน ซึ่งพอรู้ว่าพี่ดัตตี้ปล่อยให้ลูกเลี้ยงปรับอุณหภูมิที่บ้านตามอำเภอใจ แก๊งพ่อก็ลุมด่าใหญ่เลยฮะ ให้ตายสิดัสตี้ แบบนี้ก็ให้กระเป๋าตังค์ให้เงินเก็บเธอไปเลย
ที่ปรับอุณหภูมิถือเป็นสิ่งห้ามแตะต้องเลยนะ ไม่อยากเชื่อว่านายจะให้เธอทำแบบนี้ ให้ตาย บ้านแบรดยังมีระเบียบกว่าบ้านแกอีก อย่าไปว่าเขาเลย มันไม่ใช่ความผิดดัสตี้ที่เขายอมเป็นเบี้ยล่างอาเดียนา
เดี๋ยวกูไม่ได้เป็นเบี้ยล่าง
ลูกต้องจัดการขั้นเด็ดขาดแล้ว
พี่ตีโดนรุมแบบงงๆ เช้าวันต่อมาขณะที่เด็กๆกำลังเล่นสนุก เอเดียนากับเมแกนก็ล้อดีแลนเรื่องสาวอีกแล้ว เจ้าดีแลนเลยวิ่งไปแอบ พี่แบรดจึงตามมาคุย พี่แกสอนให้ลูกจีบสาวตามฉบับของพี่แก ซึ่งในตอนนั้นเองพี่ดัสตี้กับพ่อก็บังเอิญผ่านมาเห็นอีพ่อเนี่ยใส่ไฟใหญ่
ดูนั่นแบรดกำลังสอนเรื่องอย่างว่าให้ลูกแกอยู่ก็ดีนะมีคนอื่นสอนเรื่องนี้ให้ลูกแก
พี่ตี้ทนไม่ได้รีบเข้าไปให้คำแนะนำลูกชายในแบบฉบับของพี่แกบ้างตลอดทริปพ่อพี่ตี้พยายามเสียมให้พี่แกกับพี่แบรดผิดใจกันซึ่งก็ได้ผล
นายไม่เคยยอมรับความคิดฉันเลยแต่ฉันทำตามนายตลอดไม่นายไม่ต้องยอมรับความคิดฉันทุกครั้งไปได้งั้นไปตัดต้นไม้ซะคราวนี้เราจะใช้ต้นไม้จริง
พี่ดัสตี้จะเอาต้นไม้จริงไปประดับบ้านถึงพี่แบรดจะไม่เห็นด้วยแต่พี่แกก็คว้าเลื่อยมาตัดโชว์ให้เด็กมันดู
นี่เป็นไงตัดง่ายเป็นบ้า
บุ้มแต่มึงตัดผิดต้นพี่แบรดดันไปตัดต้นที่มีสัญญาณโทรศัพท์โดนไฟดูดสลบคาที่แถมยังต้องจ่ายค่าเสียหายอีก 20,000 เหรียญเมียได้อีกทีนี้เมื่อช่วยกันตกแต่งต้นคริสต์มาสที่มีเสาสัญญาณโทรศัพท์ห้อยตองแต่งเสร็จเมแกนกับเอเดียนาก็มาขอกิน eggnog มันผสมเหล้าเจแคเรนจึงอนุญาตให้กินแค่แก้วเดียวแต่เจซาร่าไม่ให้อีเจแคเรนจึงจดอะไรบางอย่างลงสมุดเธอเป็นนักเขียนเจราจึงคิดว่าเจเลนเขียนด่าเอาจริงๆสองแม่ก็ไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ฮะด้านพี่แบรดก็เพิ่งรู้ตัวว่าพ่อตัวเองหายไปจึงออกตามหาซึ่งก็เจออีพ่อหัวทิ่มอยู่กลางหิมะมีฝูงหมาป่าล้อมรอบ
พ่อ
แบรดเหรออย่าเข้ามานะฝูงหมาป่าพวกเนี้ยมันอันตรายมากฟังนะอย่าเผลอสบตากับตัวจ่าฝูงเด็ดขาด
<gasps> ผมสบตาไปแล้วอะเจ้าจ้องตาเลยด้วย
งั้นอย่าแสดงอาการกลัว
ทำไม่ได้
หายใจตั้งสติให้ดี
ได้ครับ
เฮ้ยไปชิวพี่ดัสตี้เดินมาไล่หมาป่าอย่างง่ายดายและพี่แบลดก็กลัวต้องนานนะพี่พ่อเดินหลงทางแล้ววูบไปโชคดีที่ปลอดภัยวันคริสต์มาสใกล้เข้ามาสองครอบครัวยังคงพาเด็กๆไปทำกิจกรรมทั้งเล่นโบลิ่งต่อคิวขอพรซานตาช้อปปิ้งในระหว่างที่เจซาร่าเดินดูเสื้อผ้าก็หันไปเห็นเจแคเรนแอบขโมยของเจราจึงพยายามห้ามแต่เจแคเรนไม่ฟังการจิกของเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องสนุกสำหรับเธอทำเอาเจราแทบช็อกยิ่งช่วงนี้เมแกนชอบทำเรื่องไม่ดีตามเอเดน่าอยู่ด้วยจู่ๆสาวน้อยก็ยังมายิงนกล่าไก่แบบแมนๆกับปู่เคิร์ตซึ่งก็ได้เรื่องปู่โดนยิงไปหนึ่งส่วนไก่ตายสองโชคดีที่กระสุนแค่ถากๆปู่เคิร์ตไม่เป็นอะไรมากพี่ดัสตี้อยากพูดความในใจกับพ่อแต่ยังไม่ทันได้บอกสองพ่อลูกมันก็วางมวยกันอีกละส่วนพี่แบดเข้ามาขัดจังหวะพี่แกชวนแก๊งหนุ่มๆออกไปเที่ยวระบายความเครียดพี่ดัสตี้กับพ่อก็ดูจะดีขึ้นเมื่อได้กินเหล้าหัวเราะกันแต่นั่งได้ไม่นานพ่อก็ทิ้งไปหลีหญิงส่วนพี่แบดเราก็พังพี่แกเพิ่งรู้ความจริงว่าพ่อหย่ากับแม่ตอนที่ให้พ่อขึ้นไปเล่นมุกตลกสดบนเวที พี่แบรดรู้สึกแย่ที่ถูกหลอกมาตลอด พี่แกไม่คุยกับพ่อและโกรธพี่ดัสตี้ที่เสนอให้เล่นตลกหัวข้อหย่าร้างเมื่อคืน จึงแก้แค้นโดยการโทรตามพ่อแท้ๆของเอเดนามาฉลองคริสต์มาสด้วยกันทำเอาพี่ตีของขึ้นสองพ่อเปิดศึกอย่างเป็นทางการ ความเก็บกดได้ระเบิดออกมาแล้ว คืนวันคริสต์มาสอีฟขณะที่ทุกคนแต่งตัวแสดงเป็นหุ่นในฉากวันประสูติพระเยซูอยู่นั้น พี่แบรดพี่ตีก็ตีกัน ส่วนเมแกนโวยวายเพราะแอบกิน eggnog กับเอเดนาจนเมาปลิ้น ทีนี้ทั้งครอบครัวก็ทะเลาะกันใหญ่ ต่างคนต่างโทษและด่าทอกัน เช้าวันคริสต์มาสทุกคนก็แยกย้ายกลับบ้าน เอเดียนาไปกับพ่อ ส่วนครอบครัวพี่แบรดก็ต่างคนต่างไป แต่ก่อนไปพี่แบรดขอโยนเป๋าพี่ตีทิ้งเป็นการแก้แค้นอีกหน่อย
เย้ยที่รักเปิดตู้แล้ว อยากแก้แค้นแต่ก็กลัว
คริสต์มาสแสนสุขพังไม่เป็นท่า แต่ในระหว่างที่ขับรถกลับบ้านก็เกิดพายุหิมะถล่มปิดถนนไปต่อไม่ได้ ทุกคนจึงพร้อมใจแวะพักดูหนังในห้างไกลๆ ซึ่งก็ทำให้สองครอบครัวเจอกัน ดีแลนได้เจอสาวที่ชอบอีกครั้ง หนุ่มน้อยรวบรวมความกล้าทำตามคำแนะนำของปู่เคิร์ตเข้าไปจูบสาวที่ชอบ นั่นก็คือเอเดียนา มันมีตบตูดด้วยนะ
เปียะ
พ่อเขาก็เอาเรื่องสิฮะทีนี้ พี่โรเจอร์โวยวายจะพาลูกสาวฝ่าพายุหิมะกลับบ้าน พี่ดัตตี้จึงเข้าไปขวางก่อนจะพูดความในใจ
เอเดียนาฉันรักเธอนะ โอ้ซึ้งมากเลยอะ
ที่จริงต้องพูดนานแล้ว แต่กลัวว่าถ้าพูดไปจะถูกปฏิเสธ ก็เลยไม่พูด ฉันรักนายด้วยโรเจอร์
มึงว่าไงนะ
เมื่อก่อนฉันอาจไม่กล้าพูดออกมา แต่ฉันจะทำตามแบรดคนที่ฉันก็รัก
<gasps> ทำไมต้องพูดให้ซึ้งด้วยเนี่ย
ใช่พ่อก็ซึ้ง
อย่าร้องแบรดอย่า
พยายามกันอยู่
ฉันรักแคเรน รักซาร่า และก็รักลูกๆ ส่วนคนนี้ต้องขอเวลาทำใจหน่อย พี่ตี้ยังทำใจบอกรักพ่อตัวเองไม่ลงฮะ และพี่แบรดก็ขึ้นเวทีไปตีกลองร้องเพลงวันคริสต์มาส เพลงโปรดของใครหลายๆคน รวมถึงพี่โรเจอร์ สุดท้ายก็ยอมขึ้นมาร้องเพลงด้วยกัน ทุกคนในห้างรวมกันร้องเพลงอย่างมีความสุข เจ๊แคเรนยื่นสมุดบันทึกของเธอให้เจ๊ซาร่าอ่าน ซาร่าสวยแต่มีสมอง แม่ที่ใครๆก็รัก
โอ้พระเจ้า เธอเอานิสัยจริงฉันเขียนนิยาย
ส่วนเจ้าดีแลนยื่นให้สาวๆต่อคิวจูบ แต่ไงมีไอ้หนุ่มโผล่มาหนึ่งอะแล้วพี่แบรดพี่ตีก็มาส่งพ่อที่สนามบิน เห็นคู่พี่แบรดกอดล่ำลากันอยู่นาน พ่อพี่ตีเลยลองจูบบ้าง นี่เป็นครั้งแรกที่เขาแสดงความรักกับลูก ถึงจะขนลุกหน่อยๆก็เถอะ สองปู่จะไปซิ่งต่อที่ลาสเวกัส ส่วนพี่แบรดก็รอเจอแม่กับพ่อเลี้ยงที่แวะมาเยี่ยม นั่นไงเขามาแล้ว ให้ตายแบรดพ่อเลี้ยงนายคือซัลลี่สเลนเบอร์เกอร์ คนที่ช่วยชีวิตผู้โดยสาร 150 คนในแม่น้ำฮัดสัน เรื่องของเขาได้สร้างหนังด้วย
เจ๋งมาก
ฮีโร่ดังระดับชาติเป็นพ่อเลี้ยงของนาย
ว้าว
เราได้ตั๋วบินฟรีแน่ ขอตั๋วฟรีให้เราด้วยนะ
หวัดดี แบลดใช่หรือเปล่า เปล่า เดี๋ยวไอ้แบลดอย่าทำแบบนี้
คุณไม่ใช่พ่อผม คุณจะช่วยคนมากเท่าไหร่ก็แทนที่พ่อผมไม่ได้ คุณมีเรื่องเด็ดๆแค่เรื่องเดียว แต่พ่อผมมีเป็นล้านเรื่อง
ก็จบไปแล้วค่ะกับหนังเรื่อง Daddy's Home 2 สงครามป่วนตัวพ่อสุดแสบคูณ 2 ภาคนี้หาขี้แตกขี้แตน ตอนจบหักมุมมาก แนะนำให้เพื่อนๆลองไปหาเรื่องเต็มดูเลยค่ะ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ